ชากี้ น้ำจะแตก ไม่ให้แตกหรอกสกู๊ป ไม่ไหวแล้ว
พี่จ๋าอยากจะแตก
<laughs>
ไม่ให้แตก
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าต่อไปดีกรดูได้ครับวันนี้เราอยู่กับเกมหมากับเกม PUBG เช่นเคยนะครับเพิ่มเติมความหมาเลยคือช่วงนี้นะครับถ้าใครเล่น PUBG อยู่นะจะรู้ได้ว่าโปรแม่งเยอะชิบหายครับคือไอ้พวกโปรคนจีนแม่งแบบระบาดหนักมากนะครับเรียกได้ว่าระบาดหนักที่สุดเลยมั้งตั้งแต่เกมแม่งเปิดขึ้นมานะครับความหมาระดับ2คืออยู่ๆ PUBG นะครับก็ประกาศบอกว่าโอเคเราจะมีการแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์ pro player ของ Third Person นะครับซึ่งในโหมด Third Person มันไม่มีระบบ rank ไว้คุณผู้ชมนะครับมันก็เลยเข้ามาซ้อมกันในห้องธรรมดานะครับก็เลยมาไล่ยิงประชาชนตาดำๆแบบพวกเรานั่นเองนะครับก็คือเจอทั้งโปรไม่พอแม่งเจอ pro player ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ครับ <coughs> พวกกูเนี่ยก็ไม่ได้เคี้ยวง่ายๆหรอกนะไอ้น้องนะครับเราก็เลยจะมาเอาจริงกันนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาซ้อมกับ pro player กันเลยนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะ หัวฉลามอยู่ไหนวะเนี่ยจะแต่งตัวเป็นทราเรโลทราร่าหรือว่าฉลามไนกี้สีฟ้าเป็นไง
แต่รองเท้าไนกี้มันต้องใส่ฉลามไม่ใช่เหรอ
อะไรวะ
ใช่เราเท่าในกี้ต้องเป็นลามต่างหากไอ้เหี้ย
รองเท้าไนกี้ใส่ฉลามคืออะไร ฮะ
เป็นทาราลาทาราลา
ทาราลา
ฮะ
<laughs> ต้องไปทาราลาทาราลาต้องสลับกันกับหัว
ก็กูหัวฉลามรองเท้าฟ้ามันไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่หัวต้องเป็นรองเท้าเจมแล้วขามึงต้องเป็นฉลาม
ฮะ หัวรองเท้าขาเป็นฉลามคือไงวะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเห็นนะเดี๋ยว
มีด้วยเหรอ
เขายังไม่เคย
กูถ่ายให้ดู
มีด้วยเหรอ
เห็นเขายังไม่เคยเห็นลาลาเลียไอ้ลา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 อะไรสักอย่าง
นี่มันคือนี้มันคือรูปนี้มึงดู
ไหน เฮ้ยมันมีจริงเหรอ
มันมีจริง
เว้ย
ไอ้เหี้ยกูไปแคปมากูเกือบตายไอ้เหี้ย
ไอ้ชุดมึงไม่เหม็นชุดพรางเลยอะพี่โคตรเจ๋งอ่ะ
ใส่เนียนเลยอะ
ใช่ไหมแปลว่าตานี้คือแบบกูจะไม่โกรธมึงโอเคปะ มึงทำอะไรก็เรื่องของมึงเลยกูจะไม่โกรธมึง
เอาก็จัดไป
ไอ้เหี้ยมึงพูดเองได้มัม
จัดไปที่ไอ้เหี้ยไม่แม้กระทั่งร่วมมือ
เฮ้ยไม่ร่วมมือเลยเหรอเอาเดี๋ยวกูไปกับมึงเลยโอเคปะ
มาอย่าไปยุ่งกับกู
อ้าวมีคนเขาแบบ จะได้ยอมรับความคิดเห็นมึงไงพี่
กูเล่นคนเดียวเลย
ก็ทำอะไรก็ทำไม่เหี้ย
เอ
เออทำอะไรก็ทำอ่ะ
อ ไม่ใช่ก็เดี๋ยวกูทำตามมันไงบุมโอเคปะ
โอเคงั้นเวลากูทำอะไรกูจะไม่บอกเลยไงวะ
คือช่วงเนี้ยแบบคนมันลุมด่าพี่ไงบุมคือแบบมันไม่ตั้งใจเล่นอะไรเงี้ย
กูทำแบบว่า
แล้วมันแคร์ที่ไหนเล่า
วันนี้กูจะยอมรับความคิดมึงเองโอเคป่ะพี่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูจะทำอะไรกูจะไม่บอกอะไรมึงนั่นนะ
<laughs>
อยากจะไปก็ไป
ไม่ตั้งใจเลยเหรอคนด่านะ
ก็มึงพูดเองอ่ะ
ก็กูลงโอชิงกิมันไปลงนู่นนะ
อ๋อ
military base ไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกนะก็คือแบบ
จะมาลงบ้านกู
ช่วงนี้ pro player มันมาเล่นน่ะ
อย่า
มันมาซ้อมกับพวกเราด้วย โหมดเนี่ยโหมด third person น่ะ
เดี๋ยวกูยิงทิ้งเลยให้มันมา
เพราะนั้น
มันไม่ได้อะไรจากพวกกูเลยมันซ้อม ถ้าไม่ได้เฮียอะไรอย่างกูก็แปลว่ามึงไม่ได้อะไรซ่อมทั้งนั้นนะ
เออว่ะไอ้เหี้ย 200 IQ
ไม่ได้มาซ้อมมันมาเล่นเฉยๆได้แค่มาเล่นเฉย
มาเล่นเฉย
ซ้อมมันต้องเจอคนที่ตึงมือ พวกกูหย่อนไอ้เหี้ยหย่อนพวกมึงซ้อม ไอ้เหี้ยพอมึงซ้อมกับพวกกูบ่อยๆได้สัตว์ไปอะไรแข่งจริงมึงแพ้ไอ้เหี้ย
ไปฝึกเหี้ยอะไรวะน่ะ
มึงแพ้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเป็นแผนทำให้ pro player ฝีมือตกต่ำลงเองไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาจริงความคิดแบบนี้
ๆแพ้ทำไมมันแท็กติกไม่เป็นเหมือนที่ฝึกไว้ <laughs> ไหนระเบิดแปะรถที่มันจะพุ่งเข้ามา
เพราะกูหย่อนเหรอ
พวกกูมองเลยมึงไม่ได้เทคนิคอะไรจากพวกกูเรื่องนั้นแหละ
กูถือทอมสันเจมกูจะเครื่องพามอนตีมัน
เบเกตเขาอย่าไปทำตามไอพีนะโอเคปะ อย่าไปสนอย่าไปเห็นใจมันนะโอเคไหมตามที่เราเคยคุยกัน
ผมกำลังตั้งปุ่ม
พูดอะไรอ่ะ
ผมกำลังตั้งปุ่มอยู่
กูเคยถามเบเกต
เขาบอก ว่าอย่าให้ผมสนใจพี่
ว่าแบบ ทำไมต้องแบบเห็นใจพีด้วยบางทีแบบพีทำตัวแบบประหลาดประหลาดเงี้ยเบเกตจะชอบตามมึงอ่ะ เขาติดมึงอ่ะเข้าใจไหมน้องมันติดมึงอ่ะ
ก็ เรื่องของน้องดิ
ไม่กูก็อยากรู้เหตุผลไงว่าเป็นเพราะอะไร
รักพี่ซี
ไอดอล ไอดอล
รักพี่ซี
เนาะ
Big fan
Big fan พี่ซี
หรือพัดลมตัวใหญ่นั่นเอง
มึงก็คิดได้นะ บิ๊กแฟน
ไหนใครจะมาซ้อมกับกู
กูไม่มีอะไรขำเลย
ใครจะซ้อมกับกูมาไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูจะเป็นคู่มือให้มึงเอง
ไอ้คูณสี่บัวเป้า
มีแล้วดรอปเต็มไปหมด
เฮ้ยกูเจอกล่องของขวัญด้วย
แมว เอาแล้วกูถกมา
เอาไปดิ เดี๋ยว <laughs> เจ้าพีไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะเฮ้ยเดี๋ยวเราลงกัน3 คนตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ในกูถก
ไม่เดี๋ยวกูแค่แปลกใจว่ามันไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงวะบูมกูไม่เข้าใจ
นินจา
โซก็เป็นการเล่นตามใจเอง
ซ้อมอยู่นะฮะ
ตายก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องให้ชุบ ไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยนี่ของขวัญอะไรอ่ะ
กูได้คูณ4ละ
น่าจะเป็นยาป่ะมันเป็นสุ่มยา
มันเป็นยา เป็นยาเป็นยาเป็นยา
สุ่มยาหนึ่งอันจะได้อะไรอย่างเงี้ย
ยายังกากกับบูมโยนกล่องขวัญทิ้งไปเถอะ
รถมา
ไอพีมา
อะไรวะ
ดูน้องเลย
อ่ะขึ้นมา
เอาไอ้
<laughs>
มึงจะเอาเรือไปดักมอนเหรอ ดักมอนเรือดักมอน
เอ้ยมานี่พี่ไหมครับไอ้เหี้ย
นี่ ไปขึ้นรถไปดีกว่าไป let's go เดี๋ยวจะไม่ได้ซ้อมอ่ะนะ
ปึ๊บดิฟให้เลย
มีใครจะขึ้นอยู่กูบ้างพี่มากู โอ้โหไอหมาเอ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กูยังไม่ด่าวด้วยว่ะกูลืมไป กูต้องพยายามเข้าใจความคิดมัน
พี่จ๋าอยากจะแตก
<laughs>
ไม่ให้แตก
ไอ้เหี้ยกูอยู่นี่ไอ้เหี้ยกูแค้นนะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไอ้พวกมี original ป่ะวะ
จะแตก
ไม่
ส่งให้กูเลยเนี่ย
เห็นคลิปเลย
ส่งให้กู
เอาคลิปไปลงเลย
แม่งกูแค้นในคลิปเพี้ยดีชิบหาย
จ๋า
ไอ้เจ๊ไม่รู้เรื่อง
เขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่
อะไรวะ
มันรู้แล้วคือแล้วมันวังแล้ว
เอาเลย
พี่จ๋าอยากจะแตกนะแล้วทำไมมันถึงมีบาริเคดตรงนี้วะอัปเดตใหม่
มี
อัปเดต
แน่นอน
ดิมันทำให้แบบเราวิ่งมาอย่างนั้นก็มีที่หลบไง
ใหม่มั้ง
คานมาต่างหาก
balance อะ คนลง
เฮ้ยนั่นมีคนหล่นรถด้านซ้ายตามไปยิงมาเลยเดี๋ยวมันลงพื้น
คน แม่งนี่คือการซ้อม PUBG นะ
นี่ขึ้นหอนี่คนหนึ่งนี่
ดูลาดลาวนี่มันอยู่ตรงไหน
ไอ้บ้านนี้เลยบ้านเก่งเลยนี่หว่าบ้านเก่งเลยเนี่ย
ดูเรื่อง
บ้านสองชั้นเนี่ย เฮ้ยซูมดิมันต้องมีสักคนดิเมืองที่เนี่ย มีปะ เนี่ยนี่มันยิงอยู่เนี่ย
เก็บเสียงอะอยู่ไหนวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วใกล้ๆเราเลยนี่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 
มึงใส่หูฟังกลับด้าน
เจอแล้วกูเจอแล้วมันยิงอยู่
นี่นี่นี่ มันวิ่งอยู่
ด้วยหูฟังกลับด้าน
มันลงน้ำมันลงน้ำ เฮ้ยเนี่ยใครยิงวะ
กูยิงโดนมันสองมันยิงโดนกูนัด
อยู่ตรงไหนอะมาเลยดิ
นั่นอะตรงสามเหลี่ยมมันอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
มาร์คสามมาร์คสาม
H โอเคขึ้นมา
วาย
ฮึบ
หัวติด
ที่เหรอ วัดปกป้องบุมมันได้ปะเนี่ย
มันไม่ได้เรามันไม่กล้า
มันยิงข้อรอหัวกูขึ้นมาเลยสัตว์กวนตีนไอ้เหี้ย
แล้วมันได้ยิงด้วยมันได้ยิงด้วยเห็นไหมเนี่ย
<coughs> มันมีคำมาชาอยู่
โอ้กูยิงไม่โดนเลยว่ะ
มีสกอร์แล้ว
เฮ้ยขวามาพี่
ขวามา
ขนาดมันขับรถเข้าเมืองมาไหนเห็นปะ
เห็น ไม่เห็น
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ กูว่าไม่ work ว่ะโดดเถอะ จริง
รอดูคนที่มันวิ่งมาหาบูมก่อน
ได้ มันมีตัวหนึ่งอยู่โกดังหน้าพวกมึงนะ กูโดนไปนัดหนึ่งดิ
ผมที่ไม่เห็นใครเลย
มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านนี้ตัวเดียวเลย
ปืนหาอะไรกันไปเนี่ย
ระวังตัวที่มันวิ่งหลุดมานะเว้ย
ใช่ใช่ใช่ มักเหลืองตัวหนึ่ง
อุ้ยโอ้โว้
ระวังระวังระวัง
โอเค
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูมาฝั่งนี้แล้วดีกว่า
แล้วลุงแกแม่นนะดิ
จริงแม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย
MK นี่แม่นเว้ย
ไม่ไหวแล้ว <laughs> กูเริ่มจะไม่ไหวแล้วละ ไอ้เชี่ยนี่
เฮ้ยแม่งมันมาสวนคา98บนรถ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนเว้ยเฮ้ยโดนน้ำจะแตกน้ำจะแตก ไม่ให้แตก กูว่านะตรงนี้เป็นโคตรแย่เลยว่ะพี่จริง
ไม่เวลากระโดดร่มลงข้างหลังได้เราเท่
อ๋อโอเคมันกูเห็นแล้วมันมุฟไปโกดังนี้ โอ้โหเฮียแม่งยิงหัวกูแตก
มันยิงแม่นไอ้เหี้ยเนี่ยมันยิงกูแม่นมากเลยเว้ย
เออ ระวังนะพี่
นั่นน่ะมันมาซ้อมพวกมึงแล้วล่ะ ไอหานี่แม่งขี้ละลายหมวกที่ไหน
เฮ้ยกูเห็น
กูไม่มียาอะไรเลยตอนนี้
สุดปลายท่าเรือเลย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยพี่จ๋า โดนไปดีแตกไปดี
กูไม่เห็นนะเด็
ไม่ไหวแล้วอะดี
แม่งมันมีคนยิงกูอะ
ใช่ใช่ใช่มันมีสองตัวแต่อีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงท่าเรือปลายสุดอะตรงที่ชุบอะ
เยอะชิบหายพวกนี้นี่
หลังนู้นอะตรงที่ mark เลยเห็นปะมันต้องวิ่งไปชุบไว้เออ
เห็น
โอ้วงเข้านู่นว่ะทุกคน
ไปเลยไหม
เอาไงไปเลยปะกำไรแล้วอะเออ
โดดลงโดดลงโดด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 
บ้านนี้มีคนนะเนี่ยเลข3เนี่ยโดดดีๆนะเว้ย
ใช่ โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไปขวามือ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาดูกูพวกกูอยู่หน้ารถอะ
กูหาหมวกใหม่แป๊บนึง
บ้านนี้มีคนนะเนี่ยวิ่งกันอยู่บ้านนั่นนะ
ไปเรา เข้าวงดีกว่าไป
มันไปช่วยเพื่อนแล้ว
เออช่างหัวแม่ง
ไหนวะ
ที่เจ mark ตอนแรกอะกู mark ไม่ได้
ตรงที่ชุบเลยอะบุม
เฮ้ยกูยิงเหี้ยอะไรไม่โดนเลยสักอย่าง
โดดลงน้ำโดดลงน้ำไปละ คือเดี๋ยวเราน่าจะต้องได้ยิงมันข้างหน้านี่แหละ เตรียมตัวให้พร้อม เฮ้ยมันขับรถมาว่ะพวกมึง เตรียมตัวยิงเลยนะสายมือ <coughs> มึงเตรียมยิงกลางถนนได้เลย
เทียบข้างเปิดฉากยิงแบบมาเฟีย
ใช่ หน้า เห็นปะหน้าคนเดียว
ตามเลย
โอ้โหกูยิงไม่ได้ติดหัวเพื่อน
ใส่เป็นคนเดียว
จอดนะอย่าจอดนะอย่าจอดนะ อ้าว
มันระเบิด
อ้าวโอ้โหของ
นางโง่
โอ้โหของ เฮ้ยขอหมวกขอหมวกขอหมวก โอ้ยเฮียแม่งของอย่างเวอร์สัตว์เราได้4ตัวแบบนี้ทีเดียวเลย
เล่น
มีกุญแจมีคูณ8ด้วยเฮียกินน้ำกินน้ำให้เต็มเลยนะกินน้ำให้เต็มเลยอัดให้เต็มเลยถ้าเราจะได้แบบเข้าวง
นี่เหรอวะ pro player มาซ้อมอะไรไม่ให้พวกกูยิงเหรอ
อั นนี้แบบ เป่าสองมือเฮ้ยก่อ3 2ตัวเนี่ยมีก่อ3อีก
เฮ้ยขอหมวกหน่อยเว้ย
กูมี emergency อ่ะแล้วก็มีไอ้เหี้ย secret basement key อ่ะ
เออ
ไปเอา A ดับด้วย
อ๋อแล้วกูแป๊บหนึ่งกูไปเอาปืนที่อะไรมาเนี่ย
กูมี2ดอกเลยกุญแจ
กูไม่รู้ว่าห้องลับมันอยู่ไหนอะเบเกตรู้ปะล่ะ
ไม่เราเอาอะไรเฮียไป
ไป
ฆ่าคนวะ
ไป ลง
ห้องรับสอดแนม
ครับครับ
ไอพี่
ใครอ่ะอ้าวกูเหรอ
ไป
ไปไหนจะไปไหน
รอดูวงเนี่ย ฮึบเอาไงดี
เล่นบ้านข้างหน้าแม่ขอบวง
บ้านข้างหน้านั่นแหละ
ลองไปดู
มีมอไซค์ด้วย
เนี่ยสายมือเนี่ยนะสายมือเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านนี้
กูต้องเอามอไซค์ว่ะกูขอโทษ
เอ้าพี่อย่าเพิ่งไปจอดอย่างนี้ดิ เข้าบ้านก่อนปะเออ ระวังบ้านนี้นะระวัง
มึงจะไปไหนก็เรื่องของพวกมึง
เออยิงมาตรงนี้ด้วยวะ
ยิงผมว่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาไงดีวะ
ทำไมวะมีอะไร
มึงดูวงดิ
เราก็ไปเลยปะ เรามีรถนี่
<coughs> จะไปเลยเหรอ
รอก็ได้เพราะว่า
นี่เราจะแบบเล่นขอบวงให้มันเข้าไปก่อน
กูมี emergency cover flare เอาปะเผื่อได้ใช้นะ
เอ้ย เอาไว้ดิเอาไว้ดิ
กูมี2อันเลย มึงเอาไปให้หมดนั่นแหละกูไม่ชอบถือของกระจอก
ในโรงเรียนมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูยิงอย่างมุมนี้มาดูดิ
<laughs>
<laughs>
ผมห้องน้ำ
มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูยิงอย่างได้เดินทำเฮียอะไร
เอ้ยขอบ
กดนอนไปแล้วมัน
มันน่าอยู่หลังต้นไม้นั่น
โอ้ยโดน
อุ้ยอุ้ย
ถ้ากูยิงบ้าน
โดนอุ้ยอุ้ย ไอ้ยวงบีบแล้วทุกคน
ไป
ไปเลยปะ
ไป ใครมีลูกเจ็ดอีกปะ
ไม่มีนะไม่ได้พก
แป๊บนึงนะทำไมกูแหลกขนาดเดียววะ
แหลกอะไรอะ ไปเก็บไปลูกเจ็ดอีกไปครับ
โอ้
มีอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
กูมีรถไปเลยกูมีรถ
ลูกเจ็ดอยู่ไหนอะอยู่นู่นเหรอ
ทิ้งไว้ตรงนู้นแล้ว
ชิด เก็บละเก็บละ ไป
ทำไมมันกดขึ้นไม่ได้ มันบั๊กโอเค
ขึ้นขึ้น โอเค
ไปไหนรถพี่พี
ไหนมึงมีรถอะ
รถกูไปไหนแล้ววะ
รถอยู่ข้างบ้านข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
อ๋อเจอแล้ว เดี๋ยวกูตามไป
เข้าไปติดกำแพงเลยนะแนบกำแพงเลย
ต้องอยู่
แนบกำแพงเออสวยสวยสวย
ลง
เราควรชาร์จเข้าไปข้างบ้านนะ มันตรงน่าจะมันตรงนี้มันมีดาดฟ้าไว้เดี๋ยวกูปาระเบิดกัน
แม่งวงเจ็บชิบหาย โอ้ย
อย่างนั้นมันต้องวิ่งหนีออกจากจุดยิงกูอะ
มีคนยิงกูเมื่อกี้
ใช่มันอยู่รอบๆกระโดดเข้ากำแพงมาด่วนเลย
เออเข้าเรียกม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 า
แต่ข้างในกำแพงมีรถด้วยนะ
เข้า
มีรถขับมา
เฮ้ยข้างเราข้างบ้านเราข้างบ้านเรา
อุ้ย แสดงว่าแถวนี้หลายตี้นะเนี่ย โอเคเราอยู่ในจุดโคตรสวยเลยตรงเนี้ย โอเคตอนนั้นเพียบบ้านในนี้น่าจะไม่มีนะเว้ยบ้านเนี้ย โอเค ตรงกำแพงเนี่ยเราคือสุดปลายวงพอดีเว้ยตรงที่เราอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรา
หันมาเห็นกูไหม
เห็นบูมต้องเอารถคันนั้นออกมามันหลบอ่ะ
ตรงนี้
เราต้องใช้รถคันนั้นต่อ
กระโดดเข้ากำแพงไหมกระโดดเข้ากำแพงไหม
เฮ้ยมันมาหลัง
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไป ไม่โดนแล้ว
อยู่บนตัวนึงอยู่บนตัวนึง
โอเคโอเค ช่างหัวมันช่างหัวมันเราอยู่ข้างนอกเว้ยเราอยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างนอกเพราะว่าวงมันแบบมันไม่อยู่ในบ้านอ่ะวงมันต้องบีบเข้ามาเว้ย
อ้าวไม่ไล่เหรอ โอเค
บ้านมันต้องออกมา
อย่าขึ้นไปให้มันยิงนะ
เอออย่าไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไป
เรามันห้อยหัวลงมานะ
กูปาระเบิดเข้าไปเอง เดี๋ยวมันต้องลงมามึงเล็งหน้าต่างไปเลย
เนี่ยมีคนยิงมาอยู่น่ะมีคนยิงมาอยู่
ซ้ายอันนี้มันยิงกูมันยิงกูมาจากซ้าย
เนี่ยมันยิงข้างบนเนี่ยหน้าต่างบนหน้าต่างบน
มันยิงหมดแล้วเว้ยเราอยู่ในรัศมีการยิงมัน
โอเค
มันน่าจะเห็นไอ้นี่อยู่หน้าต่างบนเนี่ย
มันจะได้แล้วไหมวะเนี่ย อุ้ยเอดับไอ้เหี้ย
โอ้ใกล้ๆเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
กูไปเหี้ยข้างบนไว้นะ
ได้เลยมันต้องโดดลงมาแน่ๆ เนี่ย
กูบีบแล้ว
อย่าบอกนะมันอยู่ริมขอบนี่วะ ไอ้เหี้ยอยู่ริมเนี่ยเหรอ
มีคนมาชิดเรามีคนมาชิดเรา
ทิศ
110วิ่งเข้ามาแล้วตรง นั่นวิ่งเข้ามาแล้ว
อ๋อเห็นละ กูปาบีแซดไปกูปาบีแซดไปขู่ไม่ให้มันมาไม่ให้มันมา มันไม่มาบูมมันไม่มาเว้ย
โอ้เฮียมุมเราโคตรเฮียเลย
มันไอตัวบนบ้านอะมันออกมาไม่ได้แน่ๆเว้ยมันต้องวิ่งออกมาเว้ยเรากินยาน้ำรอเลย เฮ้ยไปเก็บมีมอท่าเหรอสวย โดนปะเนี่ย เฮ้ยมีโอกาสนะมีโอกาสมีโอกาส
อุตส่าห์ไปเก็บมาพอดีแล้ว
ได้ใช้แล้ว
โอ้โห
เอาโดนด้วยสองตัว
เย็ด
เฮ้ยสวย
ไปเหยียบปะ ไปปะ
ไปก็ต้องไปรีบไป
โอเค ต้องเอารถเราต้องเอารถไปนะ
กูรถไปนะ
เออตามมาตามมา พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
วิ่งไปตรงที่กำบังเราเว้ย ด่วนด่วนออกไปด่วนเลยไปไปไป
ไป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  กำ smoke กำ smoke ไปทางนู้นนะ โอ้โห โอ้โห ซ้ายมือตัวหนึ่ง
เฮ้ยอยู่เขาอยู่ด้านข้างเรามันหมอบอยู่มันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ข้างหลังก็มี
ยิงตัวแดงยิงตัวแดง โอเคเข้ากำบังเข้ากำบังเข้ากำบัง
อ๋อมันอยู่ข้างนอกวงเว้ยมันยิงกูจากนอกวงเลย
ใช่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  ใครมี emergency อีกปะ
กูให้มันไปหมดแล้ว
อุ้ยโอ้โห ตรงมุมนี้ชุบได้มุมนี้ชุบได้
ทำนี้แบบ
<laughs>
สายเพียบเลยว่ะเบเกต โอ้ชิต สายเพียบเลยนะ โห มีควันอีกปะ
ไม่มี
ไอหานั่นไอหานั่นไอหานั่น
พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบตอนนี้กูมองเห็นอะไรอะ มันน่าจะมีสองตี้นะมันมีสองตี้
ล้มนาทีดิวะ
ตอนนี้มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง โอ้ยสวยสวยสวยครับ
ว้าว
โอ้แม่ง top form
มาหมอปะ
มอบ
มอบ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 
โอเคลิงล้มไปเหลือแค่ตัวเดียวเหลือ
สวยบุมสวยบุม
แม่นการระเบิดด้วยขี้โกงยังวะ
แค่ตัวเดียว
เราแม่งซวยอยู่นอกวงเว้ย
เฮ้ยเฮียสัตว์มองไม่เห็นสัตว์ปาระเบิดควันหา
หายละ
แล้วตัวท้ายก็ป่ะน่ะตรงนั้นน่ะ
โหกูต้องขับรถเข้าว่ะกูต้องขับรถเข้า
โอ้ไม่โดนแล้วมีแต่ปืนเคาะผม
โทษทีทุกคน
สองตัว
เฮ้ย
สองตัวท้ายผมมีแต่ปืนคอ
โอ้ย
พี่แม่งโดนแสงพอดีไอ้เหี้ย
โอ้วงเราก็ซวยเลย
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่า สรุปใครซ้อมใครวะเนี่ย
โอ้ อันเดี๋ยวกูซ้อมมันได้ละ
ผมพอใจแล้วผม
แม่งตึงเยอะไอ้เหี้ยกูเลย
จริง
หมอท้ายสองตัวผมพอใจแล้ว
โคตรตึง แรกๆแม่งหย่อนหลังๆแม่งตึงเลยวะ โอ้โหยิงไปโคตรเยอะเลยวะ
ตึงเยอะกู
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ครับสำหรับใน PUBG ที่เข้ามาเป็นคู่ซ้อมมือพวก pro player อะไรเงี้ยนะครับนะก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างเพลิดเพลินกันนะครับก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบ PUBG ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับในเกมหมาๆแบบนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ